สวัสดีครับ Terebi ครับวันนี้เราจะพาไปพ่นยาฆ่าหญ้าครับ การพ่นยาฆ่าหญ้าทำงาน
ไม่มีวะ
อ่ามาถึงมาถึงที่ทำงานแล้วครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
วันนี้ช่อง Terebi เรา จะมาสาธิตกัน พ่นยาพ่นยาพ่นยาฆ่าหญ้านี่ก็
อืม
เครื่องพ่นยาของเราถัง ถังก็ขนาดร้อยเอ้ยสองร้อยลิตร
อืม
ก็
อืม
ก็วันนี้ก็ประมาณสองร้อยลิตรแหละ
อืมเอาเฮ็ดเลยเริ่มเลย
ก็ โอเคครับ
อืม
อันนี้ก็ ยายาของคนญี่ปุ่นนั่นแหละยาญี่ปุ่น ก็อัตราส่วนก็ น้ำน้ำตอนนี้น้ำสองร้อยลิตรก็ประมาณเราใช้แบบ เราใช้แบบสุด
กลางกลาง
กลาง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 ก็ประมาณสี่
สี่ลิตรใส่ยาลงไปสี่ลิตรครับ
สี่ลิตร ครับผม โอเคครับ
อ่ะใส่ ใส่ยางใส่ครับ อืมแล้วเราก็เอา เอาฝาฝาฝามันทับไว้เออ
ก้อนหิน
อ่าสตาร์ทสตาร์ทเครื่องครับ
ครับไม่ให้หลุด
สตาร์ทเครื่อง
อ๋อโอ้โหอยู่อีกฝั่งนึงครับ ครับ พามา
อืมกำลังสิสตาร์ทเครื่องครับ อืม มาไหมครับหนุ่มๆสาวๆกัน
<laughs> ดูก่อน
เออฝึกฝึกไปก่อนครับฝึกน้องใหม่ก่อนฝึกมาใหม่
ไม่มีสวิตช์เปิดใช่ไหมเนี่ย
บ่บ่บ่สตาร์ทเลยสตาร์ทเลย
นี่อะไร โอเคครับเริ่มครับ อันนี้เครื่องน่าจะแบบน่าเครื่องน่าจะเย็นอยู่ครับ ยังไม่ได้อันนั้นอุ่นเครื่อง เครื่องเก่าไปนิดนึงครับใช้น้ำมัน โอเคครับ เครื่องเก่ามาเลยนะมัน มีน้ำมัน กับ โอเค ครับผม เราตามมานะครับ คือ การสเปรย์หญ้า ยาฆ่าหญ้า วันนี้มาหญ้านี้กี่วันถึงตายครับ ถ้าใช้ในอัตราที่ ไอ้เท่าไหร่เมื่อกี้เราใช้ใน
ตอนที่ใส่ยา
กลางๆเนาะ
อ๋อ ประมาณนั้นสามสี่มื้อครับ
บางทีมื้อก็
เพราะว่ามันมันอาจมันอาจสิตายช้าแหน่เพราะว่าไอ้มันเป็นยาตายไอ้ตายยันรากครับ ถอนรากถอนรากถอนโคนก็เลยตายช้าแหน่แต่ว่ามันตายโดนครับ
อืม
มันคุมได้โดนคุมได้ประมาณเดือนสองเดือนครับ จั่งสิได้พ่นใหม่อีกเทื่อหนึ่ง
อืม อันนี้เข้าก่อนที่พ่นก็ผ่านมาแล้วเกือบ สองเดือนนะ
แม่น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 
สองเดือน ตั้งแต่ผมมาใหม่ๆนะครับ ผมมาก็ประมาณเดือน
ท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับนะครับเด้อครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อต่อไปเดี๋ยวสิเฮ็ดอิหยังไปเฮ็ดงานอิหยังเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ